เพื่อนๆวันนี้จะพามาดูฝรั่งกิมจูที่ตอนกิ่งเอาไว้ว่าจะมาชำนะคะ เพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ มีรากแล้วค่ะ มีรากอย่างนี้เราต้องตัดเลย ติดลูกด้วยนะคะ2 ลูก นี่ ตัดเลยค่ะ ไปดูกิ่งนั้นสิ ดูกิ่งนี้สิมีไหม กิ่งนี้ยังไม่มี เราตอนเอาไว้ทั้งหมด6กิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะถ้ามีรากก็ต้องชำนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีรากไหมอ่ะ อันนี้ยังไม่มี ต้นนี้สิ มีแต่ว่าเล็กนิดนึง ยังไม่พอตัดค่ะให้เขามีรากก่อนแล้วเราค่อยตัด เดี๋ยวเราไม่ได้ ตัดเลย ปึ๊บนี่ค่ะ โอ้โหติดลูกด้วย <laughs> ฝรั่งกิมจูนี่ดกจริงๆยอมรับเลย ไหนอีกอันหนึ่ง ดูสิ อันนี้ก็มีราก อันนี้ก็มีรากค่ะ แสดงว่าเราจะได้3ต้นวันนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาถ้าออกรากอย่างนี้ต้องรีบ ทำเขา โอ้ยมีลูกด้วย ลูกสาวมาห่อเอาไว้ นี่ ทำเลยค่ะได้3กิ่ง เหลืออีก3กิ่งเนาะยังไม่ออกราก ต้นนี้ไม่ออกรากเลยอะ ต้นนี้ยังไม่ออกราก โอ้ออกแล้วขาวๆเล็กๆยังไม่ได้ เดี๋ยวแกะดูรากนิดนึงนะคะ แกะดูรากนิดนึงโอ้กำลังแทงรากเลย นี่กำลังแทงรากเลย กลัวรากเขาขาดไม่ใช่อะไรหรอกทนุถนอม นี่ อยู่ตรงนี้ นี่ ดูราก ดูรากรากประมาณนี้ก็โอเค ชำได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ดินเหมือนเดิมค่ะ ใช้ดินปลูกต้นไม้เนาะ ใช้ถุงขนาดกลางนะคะ ต้องใส่เต็มถุงนั่นแหละค่ะตอนแรกใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอา ฝรั่งใส่ไปก่อนอย่างนี้นะคะ นี่ปักอย่างนี้นะคะ ปักตรงๆค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่ให้เต็ม กดแน่นๆ กดแน่นๆ ใส่ให้เต็มไปเลย แล้วก็กดแน่นๆ เสร็จแล้วเมื่อเราชำได้อย่างนี้แล้วอย่าลืมนะคะต้องมีไม้ มาปัก เอาไว้เพื่อไม่ให้ต้นเขาโยกเยกเนาะโดนลมก็จะโยกเยก เราก็ปักเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ปักเอาไว้แล้วเราก็ใช้ตอกมัด แน่นๆนะคะ ลมจะได้ไม่ตีเขาล้มเนาะ เดี๋ยวรากเขาเสียหาย มัด เอาไว้ ต้นจะได้ไม่หมุนไปหมุนมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ จำด้วยนะคะว่ารากมันอยู่ฝั่งไหนถ้าเกิดว่าเสียบผิดเดี๋ยวไปโดนรากเขาแล้วก็รากเขาก็จะขาดเนาะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้รากก็อยู่ฝั่งนู้น อย่างนี้นะเสียบ อย่างนี้ค่ะ ใช้ตอกมัด มาตอนใกล้ต้นเขาค่ะ ใช้ตอกมัด ใช้เชือกก็ได้นะคะ อ๋อติด ถุงมือ นี่ มัดประกบไปเลย จากนั้นเราก็รดน้ำเนาะเพื่อนๆรดน้ำชุ่มๆเลยค่ะ รดน้ำเลย รดน้ำไปเลย เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ที่ร่มก่อนนะคะพอเขาติดแล้วค่อยเอา มาให้เขาโดนแสงแดดเนาะเพื่อนๆ เขาจะได้เจริญเติบโตค่ะนี่แหละค่ะวิธีตอนกิ่ง